สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับรถ รุ่นเก่าหน่อยนะครับ แต่ก็สามารถจะนำไปใช้งานได้นะครับ ก็เหมาะสมนะครับตัวนี้เป็น 7 ที่นั่งนะครับ นานๆจะเจอทีสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ก็เลยเอามาฝากให้กับพี่น้องเผื่อจะมีท่านใดสนใจนะครับ เป็น Space Wagon Mitsubishi Space Wagon นะครับ ราคาที่เปิดมา 85,000 บาทนะครับ เป็นเกียร์auto นะครับ ก็ ปีก็น่าจะต่ำกว่าปี 2000 ลงไปนะครับ ผมจำไม่ได้ก็ต้องขออภัยนะครับ แต่ก็สอบถามกับเจ้าของได้เลยนะครับ รอบคันก็ยังใช้งานได้นะครับ สีก็ประมาณ 70-80% ตามอายุการใช้งานนะครับ ส่วนมาดูด้านในนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ ด้านในยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ก็เอาไปใช้งานได้เลยทีเดียว ถ้าใครสนใจลองดูนะครับ ราคา 85,000 บาท แต่ได้รถ 7 ที่นั่งเอาไปใช้งาน เพราะรุ่นนี้มัน ก็หลายปีมาแล้วครับ นานแล้ว แต่ว่าเอาไปใช้งานได้ครับ ถ้าอยากรู้ว่าใช้งานแล้วซ่อมที่ไหนนะครับ ถ้าใครสนใจจริงๆ ก็ถามเจ้าของคันเดิมนี่แหละครับ เพราะว่าเขาต้องรู้ที่ซ่อมรู้แหล่งซ่อมแน่นอน เพราะเขาดูแลรถไว้สภาพดีมากเลยนะครับ ส่วนมากข้อมูลก็จะอยู่ใน Space Wagon ขับของมิตซูเนี่ยแหละครับ ช่วงล่างดีนะครับ เพิ่งทำมาภายในก็ยังสะอาดนะครับ ดูหนังฟังเพลงได้ เบาะปรับพับได้นะครับ น่าสนใจน่าสนใจนะฮะ ในราคาแบบนี้ ถ้าใครหารถอยู่ผมว่ามันก็ใช้งานได้นะครับ เราก็แค่ไปเรียนรู้เพิ่มนะครับ อะไหล่ก็มีเชียงกงอยู่แล้วในคลับก็มีนะครับ อย่างที่ผมบอกถ้าสนใจจะเอาไปใช้งานจริงๆ ก็ถามเจ้าของเดิมนี่แหละครับ พี่ซ่อมที่ไหนขอข้อมูลไว้หน่อยนะ ตรงนี้ทำอะไรบ้างยังไงก็โทรไปสอบถามได้เลย นี่คือคลังความรู้เคลื่อนที่อยู่แล้วครับ เพราะว่าเขาใช้งานรุ่นนี้มานาน เขาต้องมีความรู้และเขาก็ต้องมีประสบการณ์ที่สำคัญเขารู้แหล่งซ่อมแน่นอน ขึ้นอยู่กับว่า สมาชิกจะชอบหรือเปล่านะครับ แอร์ยังใช้งานได้ปกตินะครับโอ้มีไฟด้านหลัง มีเบาะด้านหลังนะครับ ก็เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลางนะครับ 4-5 คนไปเที่ยวไปไหนมาไหนสบายๆนะครับ เอาไปใช้งานรับรองว่าคุ้มค่านะครับ ราคา 85,000 บาท ก็เจรจาต่อรองดูนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ไปขอดูขอขับ ขอทดลองขับได้ที่ พระราม2นะครับ ซอย 62 นะครับ ผมจะให้ข้อมูลเบอร์โทรไว้นะครับ รถสวยนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยทีเดียวนะครับ ไม่ต้องไปผ่อนให้มันเสียเวลานะครับ นี่เป็น 7 ที่นั่งขนาดย่อมๆเลยนะครับ ใช้งานได้จริง เจ้าของเขาดูแลไว้ดีนะครับ รถสภาพนี้ ข้อมูลก็ขอจากเจ้าของเลยนะครับ ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ ก็จะหารถมาไว้ให้พี่น้องได้เลือกชมกันนะครับ ถ้าใครพร้อมก็จัด ใครยังไม่พร้อมก็รอนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม